คือ ในฐานะผมเป็นนายกสมาคมเทคโนโลยีการเกษตรแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเราได้มอบ รางวัล ดีเด่นนะหรือเป็นรางวัลผู้นำทางการเกษตรดีเด่นเนี่ยครูยงเนี่ยคือ คนหนึ่งที่ได้รับรางวัลนี้นะจากการแข่งขันกันในประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นะครับงั้นครูยงผลงานครูยงเนี่ย ถือว่าสุดยอดนะครับแล้วก็ทางกรรมการทุกคนมีมติเป็นเอกฉันท์มอบรางวัลให้กับครูยงของเราเพราะฉะนั้นครูยงของเราก็จะเป็นตัวอย่างของบุคคลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ
รางวัลวันนี้ คงจะนำ ให้ชีวิตของเกษตรกรคนหนึ่งได้ดีขึ้นนะคะ
Good morning, ladies and gentlemen. I'm Virat and came from Ang Thong, the same province. I came here to congratulate to her for the award. And I would like to take the opportunity to translate her. She was really happy. And she hoped that this excellent award will make her life better than before, because she has suffered a lot in the past.
วันนี้ครูยงดีใจมากค่ะเพราะว่าเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าครูยงคือเป็นคนที่สามารถเพาะเห็ดได้จริง นะคะซึ่งรางวัลนี้ได้มาจาก เรื่องราวที่หลายๆเรื่องออกมาถูกไหมคะว่าครูยงทำไม่ได้บ้างอะไรบ้างเป็นเหตุทำให้ เทคโนโลยีกระบังส่งเด็กซึ่งเป็นระดับด็อกเตอร์แต่บอกว่าไปฝึกงานที่ฟาร์มไปอยู่ครั้งหนึ่งก็30วันบ้าง15วันบ้างไปทั้งหมดก็ประมาณ 4-5 รุ่นนะคะ แล้วด็อกเตอร์ทุกท่านที่ไปค่ะก็เอาเรื่องราวของครูยงมาเขียน เรื่องค่ะ ซึ่งเป็นบท ก็คือแต่ละเรื่องเนี่ยถามว่าคนเราถ้ามัวแต่ทุกข์ถูกไหมคะว่ามีเรื่องร้ายสำหรับเราแต่ถ้าวันใดมันสามารถพิสูจน์ได้ว่าเราเป็นคนที่ทำได้จริง รางวัลนี้ก็จะมาอยู่ในมือเราค่ะ
รางวัล SC เนี่ยก็ไม่ใช่เกษตรกรอย่างเดียวจะเป็นเกษตรกรหรือเป็นนักวิจัยหรือเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือเป็นนักบริหารทางการเกษตรแต่มี คุณสมบัติในการที่จะเผยแพร่ความรู้ทางการเกษตรเนี่ยสู่เกษตรกรสู่ผู้ยากไร้สู่คนจนนะครับแต่ในกรณีของครูย
อันนี้ถือว่าเป็นช้างเผือกไหม
งเนี่ยผมถือว่าเป็นช้างเผือกแล้วผมก็แปลกใจมากที่ครูยงผ่านเพราะบางประเทศส่งมาเนี่ย ก็ไม่ผ่านกรรมการหมายถึงว่ากรรมการพิจารณาแล้วไม่ผ่านก็ไม่ได้นะครับไม่ใช่ว่าส่งมาจะได้แต่สำหรับครูยงเนี่ยผมไม่ได้รู้จักครูยงมาก่อนเป็นส่วนตัว ซึ่งมีผู้ที่ เสนอ ครูยงมาแล้วก็ผมก็ไปพบครูยงแล้วก็ไปดูฟาร์มไปอะไรต่างๆแล้วก็ได้ติดตามประวัติของครูยงว่าไปช่วยงานโครงการหลวงจริงไหมไปสอนที่จันเกษมจริงไหมไปช่วยส่งเสริมชาวบ้านในการทำเห็ดจริงไหมหรือครูยงไปแอบเอาความรู้ใครมาหรือเปล่านะครับแล้วก็สืบก็ปรากฏว่า ครูยงนี่มี เป็นเกษตรกรที่ ดิ้นรนต่อสู้แล้วก็ทั้งที่ไม่มีความรู้ทางการเพาะเห็ดมาก่อนแต่ครูยงเนี่ยเก่งกว่าคนที่จบปริญญาเอกทางด้านเห็ดใหม่ๆนะครับซึ่งยังไม่สามารถทำได้เท่าครูยงเพราะฉะนั้น ส่วนนี้เนี่ยครูยงผ่านในเรื่องความรู้ในเรื่องความคิดสร้างสรรค์แต่สิ่งที่คณะกรรมการ ได้ผ่าน ให้ครูยงได้รับรางวัลเนี่ยสิ่งสำคัญมากคือครูยงเป็นคนมีคุณธรรม เป็นคนที่ไม่ลืมตัวเองจากการที่เช็คประวัติไม่ลืมตัวเองว่าตัวเองมาจากไหนนะครับแล้วก็ จิตใจของครูยงเนี่ยพร้อมที่จะช่วยเหลือชาวบ้านพร้อมที่จะช่วยเหลือประชาชนยากไร้ นะครับเพราะฉะนั้นสังเกตดูที่ครูยงไปช่วยทางโครงการหลวงทางทหารทางอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ยก็หมายความว่าครูยงมีคุณสมบัติว่าเมื่อมีความรู้ได้เรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วเนี่ยครูยงยังไม่หวงวิชา ยังเอาไปถ่ายทอดเผยแพร่ให้กับเกษตรกรต่างๆได้ซึ่งคุณสมบัติตรงนี้เนี่ย ก็เลยครูยงก็เลยผ่านที่จะเข้ามารับรางวัลนี้ก็ถือว่าเป็นช้างเผือกนะครับแต่สำหรับถ้าหากว่ามีคนเสนอชื่อเกษตรกรไทยหรือคนอื่นๆเข้ามาถ้าคุณสมบัติไม่ถึงเลยนะครับไม่ได้แน่นอนนะไม่ใช่ความรู้อย่างเดียวจะต้องมีจิตใจเผยแพร่ความรู้สู่สังคม นะครับ